นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ผมขอตัด ลดงบประมาณ เป็นจำนวน 7% นะครับ เพราะว่าวันนี้ การแก้ไขปัญหานะครับ สถานการณ์โควิดนั้นท่านก็ยัง จัดงบประมาณแบบปกตินะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงไม่ได้ ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยงบสำหรับแก้ไขปัญหาโควิดไม่มีเลยนะครับดังนั้นเนี่ย เหตุผลที่ผมตัดนั้นก็คือว่า ท่านต้องปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับสถานการณ์โควิด บางหน่วยงานบาง องค์กรในกระทรวงแรงงานก็ยังมีการฝึกอบรมฝีมือแรงงานฝึกอบรมนู่นฝึกอบรมนี่ ทั้งที่ไม่สามารถทำได้ดังนั้นงบประมาณต่างๆจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ปิดแคมป์คนงาน ปิดการก่อสร้างทั้งหมด ปิดโรงงาน นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ท่านจะปิดไปอีกเมื่อไหร่ท่านจะปิดไปอีกนานเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันจะต้องอยู่ คู่กับธุรกิจไป เปิดสิครับให้เขาทำงาน ทำไมคุณไม่ปิดคุกล่ะครับ คนคุกนะครับ หลายแสนคนเนี่ยทำไมคุณไม่หยุดคุกให้เขากลับบ้านสิครับ วันนี้คนคุกจะต้องอยู่ด้วยกันร่วมชีวิตด้วยกันอยู่ในคุก จนเขาอยู่ได้ ดังนั้นแรงงานก็จะต้องอยู่คู่กับธุรกิจอยู่ให้ได้ รักษาเขาดูแลเขาป้องกันเขา เหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าเกิดการระบาดอยู่อย่างนี้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมันจะเป็นไปได้ยังไง วันนี้ ผู้ใช้แรงงานชื่อก็คือผู้ใช้แรงงาน เขาจะต้องเอาแรงงานไปแลกเงิน อยู่ที่ไหนในประเทศไทยเขาก็จะต้องไปรับจ้าง เพื่อ หาข้าวกิน มื้อต่อมื้อวันต่อวัน จะให้เขาไปอยู่ที่ไหนครับ วันนี้แค่ห้องเช่าบ้านเช่าก็ไม่มีจ่ายแล้วค่าน้ำค่าไฟ จะอยู่กันยังไงครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ เจ้าของกิจการ ผู้รับเหมา พอแรงงานไม่มีเขาก็ต้องหยุดทำงาน ผู้ว่าจ้างโครงการต่างๆก็ต้องเลื่อนออกไปจะเปิดโครงการจะเปิดบริษัท จะเปิด ธุรกิจ ก็ทำไม่ได้ มันตายทั้งระบบอะครับ มันจะอยู่ได้ยังไงสรุปแล้ว คนจนผู้ใช้แรงงานเนี่ยกลับไปบ้านนอก ก็ต้องมีปัญหา ไม่มีอะไรทำ นะครับแล้วคนก็รังเกียจก็จะต้องกักตัวอะไรอีกเงินก็ไม่มี ผู้รับเหมาก็ต้องหยุดงาน ผู้ว่าจ้าง ก็ต้องหยุด สรุปแล้ว ธุรกิจที่เกี่ยวข้องอื่นๆไม่ว่าอาหารไม่ว่า ปัจจัยต่างๆในชีวิตประจำวันก็ต้องหยุดหมด ท่านประธานครับ วันนี้ เราจะต้อง รับผิดชอบ บุคคลที่เป็นแรงงานบุคคลที่เป็นผู้รับเหมา บุคคลที่เป็นเจ้าของธุรกิจ รัฐบาลจะต้อง พักหนี้ พักดอก รับผิดชอบ เอาให้มันชัดเจนบอกเข้าไป ให้มันชัดเจนประเทศจะเป็นหนี้เพราะว่าพักหนี้พักดอกไม่เป็นไร แต่จะเอาเงินไปแจก แบบไร้สาระเนี่ยมันทำให้เสียเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาตรงนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัคซีน ผมก็พูดแล้ว วัคซีนฉีดให้ทุกคนน่ะวันนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดทุกคนรอบางคนเข็มแรก อีก3 เดือนถึงจะได้ฉีดเข็ม2มันไปอยู่ที่ไหน วัคซีนไปอยู่ที่ไหน มันไม่มีเงินซื้อหรือมันมีปัญหาอะไร ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าจะแก้ปัญหาให้ชัดเจน แก้ปัญหาให้จบสิ้น มีทางเดียว ท่านประยุทธ์ลาออกซะ จริงๆนะครับวันนี้ถ้าท่านลาออกทุกอย่างจะเรียบร้อย ให้คนใหม่เข้ามาแก้ปัญหา อย่าไปรอให้มันระบาด มากเท่ามาเลเซียเลยครับอย่าให้ตายเท่ามาเลเซียเลยครับ เราประเทศไทยเราดีกว่ามาเลเซีย ท่านลาออกตอนนี้อย่าไปรอให้จำนวนการระบาดมากเท่ามาเลเซียอย่าให้มันตายเท่ามาเลเซียถึงลาออกออกตอนนี้นะครับสง่างาม ออกหลังจากนี้อีก 2-3 เดือนมันจะไม่มีแผ่นดินอยู่ นะครับเตือนท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณครับท่านประธานครับ